กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการท้าลองท้ารวยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ K-Face Shop ค่ะ เมื่อกี้เราพูดคุยกันถึงตัวเมลาเคลียไปแล้ว ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยรักษาพวกฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าเป็นการรักษาเฉพาะจุด ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าในจุดด่างดำหรือว่าตัวฝ้ากระถ้ามันหายไปแล้วเนี่ยในส่วนอื่นของใบหน้าล่ะเราใช้อะไรบำรุงกันในตัวนี้อยากจะให้คุณเอกเป็นคนตอบคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ได้ครับก็จะเป็นตัวไวร็อกนะครับตัวไวร็อกตัวเนี้ยคือว่ามันจะช่วยในเรื่องของการล็อกความขาวให้นะครับหลังจากที่เราใช้ตัวฝ้าแล้วคือหลังจากใช้ตัวฝ้าเนี่ยคือผิวบริเวณตรงนั้นน่ะอาจจะเสียความสมดุลของน้ำไปตัวไวร็อกเนี่ยจะช่วยให้เพิ่มในเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวขึ้นมาแล้วก็ทำให้คือล็อกสภาพผิวไม่ให้มันเสื่อมสภาพไปอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็คือเราจะทำขึ้นมาเพื่อให้มันใช้คู่กันเหมือนเป็นการแก้กันอีกทีหนึ่งนะครับจะเน้นใช้เป็นช่วงเช้าครับ
อืม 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 ใช้ทั่วหน้าเหรอคะ
ทั่วหน้าทาได้ทั่วทั้งใบหน้าเลยครับตัวนี้นะครับ
อืม แล้วถ้าใช้กับตัวนี้ทั่วหน้าแล้วคือทาเฉพาะตรงที่ ที่ตัวมิลาเคลียใช้เนี่ยทาไว้ล็อกไปก่อนไหมหรือว่าเว้นไว้เลย
หมายถึงว่าทาได้เลยครับทั้งทั่วใบหน้าครับ
ทั่วได้เลยใช่ไหมคะแล้วค่อยลงตัวมิลาเคลีย
ทั่วใบหน้าได้เลยครับ
บริเวณเฉพาะจุด
เมลาเคียเราจะเน้นเป็นกลางคืนครับ
กลางคืนเป็นช่วง
พอเช้ามาเราก็ถึงจะมาเป็นไวล็อกครับ
แล้วตัวสารสกัดในตัวของไวท์ล็อกนี่เรามีอะไรกันมาบ้างคะ
ตัวสารสกัดจากไวร็อกใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือจะเป็นในกลุ่มของ ว่านหางจระเข้ครับก็คือจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น
อืม
ลดการอักเสบด้วยตรงส่วนหนึ่งเพราะว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเขาจะมีสรรพคุณในด้านนี้อยู่แล้วที่จะทำให้คือเหมือนกับว่าพอหลังจากที่เราใช้ตัวฝ้าเข้าไปแล้วเนี่ยคือตรงช่วงบริเวณเนี้ยผิวจะสูญเสียน้ำมากเพราะว่าคือมันเป็นการไปแก้ฝ้าคือแก้ถึงชั้นในไงครับ
ค่ะ อืม อืม มันจะแห้งเหรอคะ
มันจะแห้งพอมันแห้งปุ๊บเสร็จแล้วเราคือตัวไวล็อกก็เหมือน moisture เนี่ยแหละครับที่เข้าไปบำรุงอีกครั้งหนึ่งพอบำรุงเสร็จปุ๊บก็คือจะลดการอักเสบด้วยในตัวครับ
อืมค่ะคุณสุธิดาคะตัวนี้เนี่ยมี
ค่ะ
ข้อแนะนำหรือว่าข้อบ่งชี้ยังไงในการใช้ไหมคะว่าจะต้องใช้ยังไงในสองตัวนี้
ค่ะ ค่ะในส่วนของตัวเมลาเคลียนะคะขอโทษทีค่ะในส่วนของตัวไวล็อกนะคะ
ไว้ล็อกค่ะ
เราจะแนะนำให้ใช้ทุกเช้านะคะหลังจากที่เรารักษาด้วยตัวเมลาเคลียไปแล้วนั่นเองค่ะเราก็จะทาตัวไวล็อกนะคะบำรุงทั่วหน้าได้เลยนะคะซึ่งในส่วนของตัวไวล็อกเนี่ยนอกจากสำหรับคนที่ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะก็ยังสามารถใช้เพื่อเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์เพื่อที่จะบำรุงผิวหน้าได้อีกด้วยค่ะ
แล้วตรงนี้นี่ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยไหมคะ
ตัวนี้จะล็อกความขาวได้เลยค่ะจะช่วยล็อกผิวแล้วก็ล็อกความขาวบนใบหน้าค่ะ
อืม คือใช้ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ค่อยเป็นกันแดด
ใช่ค่ะ
คือตัวนี้จะไม่มีกันแดดผสม
ตัวนี้จะไม่มีค่ะ
อืมค่ะแล้วนอกจากตัวไวท์ล็อกกับเมลาเคียเนี่ยเวลาการจำหน่ายต้องคู่กันไหมคะหรือว่ายังไงอะ
ค่ะ สำหรับร้านค้าหรือว่าตัวแทนนะคะเวลาเราส่งให้กับทางร้านค้านะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะมาในส่วนของแพ็คคู่นั่นเองค่ะ
อ๋อคือยังไงขายเป็นแพ็คคู่อยู่แล้วนะคือจะต้องใช้คู่กันเพราะอย่างที่บอกว่างั้นผิวคุณลูกค้าต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
คนละเฉดกันแน่เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
จุดหนึ่งขาวจุดหนึ่งอาจจะแบบว่าสีไม่เสมอตัวนี้ก็ช่วยได้แล้วในเรื่องของการแพ้ล่ะคะตัวนี้มีเคสของลูกค้าที่ใช้ไปแล้วเกิดอาการแพ้อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ค่ะ เคสของลูกค้าที่เกิดการแพ้ของเราจะยังไม่มี แต่จะมีในส่วนของลูกค้าที่ใช้ผิดวิธีนั่นเองค่ะ
ก็คือที่แจ้งไว้ตั้งแต่
อืม
อืม
ต้นว่าใช้แล้วรู้สึกว่าคันหน้า
ค่ะ
ใช
คือจริงๆคือลูกค้าไปทาทั้งใบหน้าเพราะว่าเราแจ้งแล้วว่าคือจะต้องเฉพาะจุดเท่านั้น
่
อืม
เพราะว่าด้วยความว่าเป็นโสมจริงๆแล้วคือโสมค่อนข้างเข้มข้นด้วยอะครับ
ใช่ค่ะ
คือมันก็จะออกอาการนิดหนึ่งเพราะเราต้องการให้มันมาแก้ฝ้าให้ตรงจุด
อืม อื
ในส่วนของฝ้ากระ
ค่ะ
ม
จุดด่างดำ
เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ยุคสมัยก่อนเขาก็อาจจะทำโดยวิธีการนำมาทาน
อืม
โสมเพื่อไปช่วย
อืม
ค่ะ
ตรงนั้นแต่อันนี้เรายิงโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตรงไปที่จุดแล้วให้ซึมเข้าไปเลย
คือสัมผัส กับผิวไปเลยค่ะ
แล้วก็ผลที่ได้รับเนี่ยทั้งสองตัวเวลาใช้คู่กันไปแล้วกี่วันเห็นผลคะ
กี่วันตัวนี้นะคะ ในคอนเซปต์เขาเนี่ยจะเป็น 7 day นั่นเองนะคะก็ถือว่าลูกค้าใช้ไปสักประมาณ
อืม
1 อาทิตย์เนี่ยก็คือสามารถเห็นผลแล้วนะคะ
อืมแล้วไอ้ตัวที่ว่าเป็นโสมใช้แล้วหน้าแห้งมันจะแห้งเหมือนเราใช้ยาสิวไหมอะมันจะเป็นอย่างนั้นไหมอะ
มันจะไม่แห้งขนาดนั้นครับคืออันนี้คือว่ามันจะรู้สึกแบบว่าผิวขาดความชุ่มชื้นนิดหน่อย
อืม
คือจะรู้สึกได้เลยบริเวณที่ใช้
ไม่ได้แห้งแบบน่าเกลียดอะไรอย่าง
ไม่
ไม่ได้แห้งเลยครับ
เงี้ยนะอ้อ
มันจะไม่ได้แห้งเลยครับคือจริงๆแล้วอะคือครีมแก้ฝ้าทั่วไป มันก็จะส่งผลแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าคือลูกค้าคือสิ่งสำคัญคือจะต้องมี
อืม
moisture อะมาช่วยในเรื่องของให้
ค่ะ
เพิ่มความชุ่มชื้น
ให้ความชุ่มชื้นค่ะ
อืม
กับผิวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องมีการแก้กันทั้งสองตัวครับ
อืมคือควรจะไปคู่กัน
ใช่ค่ะ
อืมใช่ครับ
ทีนี้อยากให้เล่าถึงประสบการณ์ของลูกค้าที่เคยผ่านมาว่ามีปัญหาในด้านใดแล้วมาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไงอยากให้แชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่เคยเจอมานะคะก็จะเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะมีอายุนิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เมลาเคลียกับไวล็อกนั่นเองค่ะซึ่งเขาใช้ไปแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าตัวฝ้ากระเขาเนี่ยหาย
ค่ะ อืม
หายหรือไม่ก็จางลงไปนะคะซึ่งจากปกติเนี่ยมันจะเข้มแล้วก็ลึกนะคะ
เคยใช้มาหลายแบรนด์แล้วแต่ยังไม่หาย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วบางคนเนี่ยถึงขั้นที่ขนาดว่าใช้แบรนด์อื่นมาแล้วแบบเกิดอาการแพ้
อืม
ซึ่งในการแพ้เนี่ยคือก่อนอื่นเลยเราจะแนะนำกับลูกค้าก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีทั้งทากลางคืนแล้วก็ช่วงเช้านะคะตัวกลางคืนเนี่ยแนะนำให้ลูกค้าทาเฉพาะจุดนั่นเองค่ะ
อืมแล้วก็ตัวอันนี้ก็คือเป็นในช่วงเช้า
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอลูกค้าใช้ไปแล้วเนี่ยในที่บอกว่ากลุ่มของอายุมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยิ่งอายุมากมันก็ต้องยิ่งรักษายากสิ
ยิ่งอายุมากยิ่งรักษายากใช่ไหมคะจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยด้วยที่เราบอกว่าตัวเมลาเคลียเนี่ยจะมีส่วนผสมของโสมนั่นเองค่ะซึ่งตัวโสมจากประเทศเกาหลีนะคะเราจะมีการนำไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการกลั่นที่แบบว่า
สกัด
สกัดที่แบบเข้มข้นนะคะ
อืม
ถึงได้บอกว่าลูกค้านำตัวนี้ของเราไปใช้เราต้องแต้มเฉพาะจุดนั่นเองค่ะ
อืมคือใช้นิดเดียว
นิดเดียว
ใช่ค่ะ
นิดเดียวเท่านั้นเลยนะคะ
คือ
ใช่
เพราะว่า
กระปุกหนึ่งนี่นานอยู่แล้วสำหรับตัวเมลาเคลีย
หลายเดือนเลยนะถ้าบอกว่า
ใช่ใช
ใช่
ใช้นิดเดียวขนาด
่
ใช่คือเพราะว่ามันเฉพาะจุดจริงๆเพราะเรา
นั้นนะ
ใช่ค่ะ
เน้นว่าเป็นเฉพาะจุดแต่ว่าตัวที่ถ้าเกิดบอกว่าถ้าเกิดตัวที่จะหมดก่อนคงเป็นไวล็อกนั่นแหละครับ
ไวล็อกใช
ไปหรอก
เพราะว่าคือสามารถใช้ได้
่
ทุกเช้าเลยอยู่แล้ว
แล้วงี้ทำไงอะถ้ามันไม่หมดคู่กันเราต้องคราวต่อไปก็ต้องซื้อคู่กัน
ก็ซื้อจริงจริงๆแล้วเราขายแยกด้วย อย่างลูกค้าบางคนเนี่ยเขาจะซื้อไปเป็นแพ็คแต่ตัวเมลาเคลียซึ่งเป็นตัวรักษามันจะค่อนข้างที่จะหมดช้ามากแต่ตัวไวล็อกเนี่ยคือเขาสามารถบำรุงหน้าได้เขาก็จะมาซื้อเป็นตัวไวล็อกเพิ่มอะค่ะ
อ๋อแต่ในครั้งแรกเนี่ยคือจะขายเป็นคู่ไปก่อน
แนะนำใช่แนะนำเป็นแพ็คคู่นั่นเองค่ะ
อืมเพราะว่าเวลาเห็นผลจะได้เห็นผลชัดเจน
ใช่ค่ะ
อืมค่ะทีนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้นะคะมีอย.รับรองแล้วใช่ไหมคะถูกต้อง
ค่ะมีเรียบร้อยค่ะสำหรับในส่วนของเมลาเคลียไวล็อกนะคะก็มีเอกสารแล้วก็เลขที่จดแจ้งชัดเจนค่ะ
อืมแล้วปัจจุบัน feedback กันเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันเยอะหรือยัง
ค่อนข้างเยอะครับ
เพราะว่าการแข่งขันในตลาดครีมนี้แข่งขันสูงนะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเราจะเน้นในเรื่องของคือ test ลูกค้าจริงๆแล้วก็เป็นการบอกต่อกันเพราะว่าคือส่วนใหญ่คือถ้าเกิดว่าในการแข่งขันสูงเพราะว่าหนึ่งคือทุกคนก็
อืม
ต้องบอกอยู่แล้วว่าของเราของใครดีหมดแต่ของเราเราเน้นที่ว่าพอเราหลังจากแนะนำเราจะมีการติดตามกับลูกค้าด้วย
ดีหมด อืม อื
ค่ะ
นะครับเราจะมีการติดตามกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบางทีลูกค้าเรายังต้องบอกว่าคือเพราะมันเป็นโสมที่เข้มข้นเราก็จะบอกว่าพี่ลองใช้แล้วคือถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรกลับมาหาเราเลยเพราะเราจะได้แนะนำเพราะพออย่างที่เคสที่บอกนั่นแหละครับพอลูกค้าบอกเมื่อคืนพี่ใช้พี่คันทั้งหน้าเลยก็เลยถามว่าพี่ใช้ยังไงเขาก็บอกว่าพี่ทาทั้งหน้า
ม อืมอืม อืม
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 ก็เลยบอกพี่ต้องทาเฉพาะจุด <chuckles> เราก็ต้องแจ้งคือเราจะพยายามเน้นให้ลูกค้าทราบวิธีการใช้ที่ถูกต้อง
อื ม คือมีการ follow up ตลอด
ต้องติดตาม
ค่ะ
สำหรับในเรื่องของผลของการใช้ออกมาว่าเป็นยังไง
ตลอด ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือมั่นใจหายห่วงว่าสวยด้วยปลอดภัยด้วยแน่นอนค่ะทีนี้เนี่ยก่อนจากกันอยากจะให้บอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวทั้งเมลาเคียแล้วก็ตัวไวท์ล็อกนะคะว่าความแตกต่างที่ต่างกับท้องตลาดทั่วไปของเราเนี่ยคืออะไรคะคุณเอก
ใช่ค่ะ
ได้ครับก็คือว่าตัวในตัวของเมลาเคลียนะครับเราจะเน้นในเรื่องของสารสกัดที่เป็นสารสกัดตัวโสมญี่ปุ่นโสมเกาหลีเลยนะครับตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าโสมเป็นยาอายุวัฒนะทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นคือเราใช้สารสกัดที่เข้มข้นในการตอบให้ตรงจุดกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการแก้ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลังจากใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเราจะนำตัวไวล็อกเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะว่าคือเรามองถึงผลลัพธ์ที่จะตามกลับมากับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการใช้สินค้าตัวใดแล้วจะต้องมีอีกตัวหนึ่งมาช่วยในเรื่องที่สูญเสียไปนะครับตรงนี้เราถึงได้ออกเป็นผลิตภัณฑ์คู่กันออกมา
ค่ะคุณสุทธิดาคะอยากให้ฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องฝากในส่วนของสำหรับลูกค้านะคะที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะอย่าลืมนะคะว่า ในส่วนของ K-Face Shop นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะแล้วเรียกว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะทั้งคุณปิยพงษ์แล้วก็คุณสุธิดานะคะที่วันนี้ได้มาร่วมพูดคุยกันเรียกได้ว่าแหมเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาครีมดีๆนะคะโดยเฉพาะครีมที่คุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยต้องบินไปซื้อไกลถึงเกาหลีวันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะมีขายที่จอยแอนคอยของเรานั่นเองค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะหรือว่าอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ K-Face Shop นะคะก็สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะคะที่เบอร์ call center ของเราค่ะ 0868835858 ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะที่ www.world-jc.com ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ www.con.co.th ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy & Coin Corporation จำกัดค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ